เอามาคนดูผมอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องตำรวจ อยากฟังไหม อยากฟังไหม ไหนใครอยู่กดเลข9ขึ้นมาสิ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงเผื่อตำรวจเขาจะมาพูดอะไรในมุมของเขา จะได้เข้าใจว่าอ๋อเรื่องมันเกิดมาจากอะไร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 
ไม่ใช่อะไรหรอก
อาจจะพูดให้ฟังก่อนในมุมใช้คำว่าในมุมที่พูดได้แล้วกันในมุมที่พูดได้
ก๊อปอะไรอ่ะ
ในมุมที่พูดได้แล้วกัน ในมุมที่พูดได้ก็คืออ่ะเขาเรียกไปก็คือพี่มืด มีพี่มืดพี่โดแล้วก็จ่ามะนาว แล้วก็น่าจะเป็น พี่ตำรวจที่เป็นผบ.ตร.สูงสุดอ่ะเขาเรียกเข้าไปคุยกับตำรวจที่ชื่อ นามิกับคนเมื่อวานที่เป็นหัวเขียวๆอ่ะ ที่เป็นหัวเขียวเขาก็แบบเขาก็เรียกไปเขาก็แบบว่า ขอโทษเกี่ยวกับเรื่องที่เขาโพสต์ไปข้างนอก ที่โพสต์ไปข้างนอกผมก็บอกว่าผมไม่เป็นไรผมไม่ได้เก็บมาใส่ใจอยู่แล้วเพราะว่า ผมผ่านอะไรที่แย่กว่านั้นมาเยอะ
เห็นน้องบอกว่า
ผมรู้แล้วมันมีคนรักมันต้องมีคนเกลียดอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมงงคือ แล้วจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนเกี่ยวกับเรื่องที่รถไม่แรงฮอไม่แรงให้ผมฟังทำไมเพราะว่าตอนที่ผมจะไปคุยเรื่องตำรวจอ่ะผมจะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมตอนตรงสภาทำไมมันถึงแบบ ทำถึงรุนแรงจังทำไมถึงแบบไม่เบาให้กันบ้างอะไรแบบนี้ ใช่ใช่ใช่แบบทำไมอะไรแบบนี้แล้วเขามาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอ่ะมันก็เลยไหลยาวไหลยาวจนแล้วโอเคเราเข้าใจมุมตำรวจแล้วพอมาถึงเกี่ยวกับเรื่องฮอผมก็ว่ามันต้องบินสูงๆนะต้องงูงี้งั้น อะไรแบบนี้
พี่หมึกเดี๋ยวผมขอคุยด้วยหน่อยพี่
ได้น้องได้
คือผมจะไปอันนี้พี่
ไปไหน
ไปกินข้าวพี่เดี๋ยวผมมา
ครับน้องเลิฟ
พี่เป็นเรื่อง
พี่มึงอย่าลืมคุยกับป้านะ
เรื่องฟาวเหรอ
อือฮึ
เรื่องอะไรมันมีเรื่องอะไรกัน โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขัดพี่ขอคุยกับคนดูแป๊บนึง1 นาที
โอเค
โอเคแล้วก็ทีนี้ ไปถึงเรื่อง ที่เขาโพสต์ข้างนอก
เลขอะไร
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้โพสต์ด่าผม แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะไปเรื่องด่าข้างนอกเขาบอกว่าเขาคิดว่าที่ผมบอกว่าคอมผม200,000น่ะเขาคิดว่าผมอะไปอวดเขาผมก็บอกว่าไม่ใช่ผมแค่อธิบายฟังว่าคอมผมมันประกอบมาค่อนข้างที่จะเป็นราคาสูง APS เลยได้เยอะมันเลยไม่เกี่ยวกับว่าผมจะมีเมนูตำรวจหรือไม่มีอ่ะ APS มันไม่ได้ drop ลงเลย
ที่กลุ่ม
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับแล้วเขาก็เขาก็ขอโทษกับสิ่งที่เขาโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ย เบาเบาเบาโบเบาเบาแป๊บนึงขอคุยกับแชทแป๊บนึง
เลขหนึ่ง
พี่มือตำรวจมาคุยด้วย
แป๊บนึงขอมือนาทีนึง
เบต้านาทีนึงก็เอาเนาะ
ใครทำเองน้อง
เบต้า70,000
เขาก็แบบไม่พอใจที่แบบเอ้ย มึงจะอวดทำไมวะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปถึงสภาก็ได้
ฟิล 70,000
ทางว่าปรับความเข้าใจผมก็บอกผมไม่ได้อวดผมแค่จะพูดให้ฟังเฉยๆว่าจะให้ผมมานั่งพูดว่าอ๋อคอมผมสเปค i9 13 900K การ์ดจอ 3090 Ti แรม3อะไรวะแรมบัส5,000 6,000
เลขอะไรเลขอะไร ออกให้กูบาทหนึ่งนะเพื่อนออกกูบาทหนึ่ง
มันยาวผมก็เลยพูดว่าคอมผมประกอบมา200,000มันประกอบมาในขั้นที่สุดในณเวลานั้น เขาก็เลยแบบเขาก็เลยขอโทษที่แบบว่าที่โพสต์ด่าแบบนั้น กับทุกคนเลยแล้วเขาก็ถามแบบแบบอยากให้แบบเป็นเพื่อนกันได้อะไรแบบนี้ อยากให้เป็นเพื่อนกันได้แล้วก็ เขาก็ถามว่าหมึกแบบไม่ได้เกลียดพี่ใช่ไหมผมก็บอกว่าผมไม่ได้อะไรครับเพราะว่า ผมเป็นบุคคลที่ สาธารณะนึกออกปะมันเป็นสาธารณะผมมีทั้งคนที่รักและคนที่เกลียดอยู่แล้วซึ่งคนที่เกลียดอ่ะ ผมเคยแคร์เขาครับ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วก่อนที่ผมจะกลับมา stream รอบนึงแต่คือตอนเนี้ยผมไม่แคร์แล้ว ใครจะเกลียดก็เรื่องของโคตรพ่อไป มึงไม่ได้ให้ข้าวกูแดก รวมถึงตอนนี้ผมมีภูมิคุ้มกันของตรงนั้นไปแล้ว
เพราะว่ามันมีแผนต่อไปของ
เพราะถ้าเขาจะเกลียดผมหรือเขาไม่เกลียด
ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องของเขา ผมไม่ได้ไปตอบโต้เลยด้วยผมก็เห็นเวลาผมก็นั่งเล่นวาโลกับไอว่าวกับโบผมก็เล่นกับมันไป4แมตช์และมีสาวอยู่กับกูไงกูก็โชว์เลย กูว่าแมตช์ MVP ทั้ง4ตาผมไม่ได้ทุกข์ร้อนหรือผมไม่ได้แบบอะไรเลย ผมไม่ได้รู้สึก เฮ้ยทำไงดีเขาเกลียดเราเลยเงี้ยไม่เลยครับ ไม่เลย แต่ก็ผมก็รับคำขอโทษเขาก็ไม่เป็นไรครับก็โอเคก็เข้าใจแต่ถามว่าแบบจะกลับไปคุยเล่นแบบเดิมได้ไหมมันก็ มันเสียความรู้สึกละกันใช้คำว่ามันเสียความรู้สึกละกันเพราะว่า คนโพสต์แล้วก็มีคนตามแซะหลายๆคนก็เท่าที่อ่านรายชื่อก็
ครับเจอตรงไอ้
ดูจะเป็น ดูจะเป็นเหมือนคนในเมืองด้วย
ที่เบิดเรือเลย ครับ ไอ้เทล่าใครวะเนี่ย
ชื่ออะไรเงี้ยก็คือตำรวจในเมืองก็เลยแบบไม่ได้อะไรก็บอกเขาว่าถ้าเกิดจะฟ้องอันนี้คือบอกก่อนว่าเคลียร์กันแล้วแต่แค่มาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็บอกว่า
ผมยืม
ไอหมายศาลที่จะฟ้องอ่ะฟ้องได้ฟ้องเลยครับ มันไม่ใช่ใบแรก ที่คุณจะมาส่งหน้าบ้านผมผมเคยโดนมาแล้ว2 รอบ แต่คือคุณจะเขียนเหรอว่านายหมึกกากินังให้ร้ายกับ นาง ตำรวจตึ๊ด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 ด้วยผลนี้คือมัน ไม่ได้ก็ให้เขาฟ้องไปแต่เขาก็บอกเขาไม่ได้ฟ้องผมเขาแค่แบบว่าเขาแค่ไม่พอใจกับ เวลามีคนมาด่าเขาอะไรแบบนี้ผมก็เลยบอกว่า คิดให้ดีนะ จะเล่นกับทัวร์อันนี้ผมก็เตือนเขาว่าคิดให้ดีเพราะว่า ผมเคยเป็นผู้กล้ามาก่อนโพสในเฟซ IC รับไม่ได้มันก็ไปผูกคอตายดิเรียบร้อยไอ้เหี้ยเฟซหลักกูพังไอ้เหี้ย เย็ดแม่ พัง ผมก็อธิบายให้ฟังว่าเรื่องทัวร์ ต่อให้เป็นคนดูกากินังจริงๆหรือคนที่แบบว่าไม่ดูกากินังไม่ดูตำรวจไม่ดูใครเลยแต่แค่มันมืออยากลงมานัวด้วยมันก็มาพิมพ์ ซึ่งทัวร์เป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้เขาขอโทษมาผมมาทั้งสองคนผมบอกผมโอเคผมรับคำขอโทษครับแต่ว่า ก็นั่นแหละอย่างที่บอกเรื่องการโดนโถมเรื่องนี้ผมอาจจะช่วยไม่ได้ผมอาจจะพูดได้แค่ว่าโอเคเราจบกันแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเขาก็ไม่ควรที่จะโพสต์จริงๆ เราคุยกันในเกม เขาแซะผมข้างนอก มีคนแซะผมว่าไหนบอกจะเลิก stream ไปแล้วและกลับมาทำไม อันนี้ติดตามผมเหรอเป็นตัวน้อยผมเหรอ ถูกไหม ผมบอกว่าผมพัก stream แบบไม่มีกำหนดผมไม่ได้พูดผมเลิก stream ก็แบบไม่มีกำหนด แล้ววันหนึ่งกูก็ขึ้นมา เพราะกูทำงานกูหาตังค์กูได้เงินกันตรงนี้ กูเลี้ยงปากท้องได้กูเลี้ยงพ่อแม่ได้กูสร้างบ้านเองได้ซื้อรถเองได้ก็ตรงนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมกับเขา ผมกับตำรวจ ผมรับคำขอโทษของเขาแล้ว แต่ก็ต่างคนต่างอยู่ไป แค่นั้นเองเพราะผมก็เสียความรู้สึก อยู่ๆมาโดนโพสต์ด่าอะไรพวกนี้ทั้งที่เรื่องทั้งหมดทั้งมวลผมไม่ได้อยากฟังเลย ผมแค่จะไปคุยเกี่ยวกับเรื่องว่า หน้าสภาตอนนั้นที่มีผบ.เอลจ่ามะนาวทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ประมาณนั้นอ่ะไปฟังเขากัน แต่ผมก็รับความขอโทษเขาแล้วรับความขอโทษเขาแล้วครับไม่มีอะไร ครับสวัสดีครับ
มิเกลไปคุยกับพี่หมึกไป
ถอด
ไป
รองเท้ากันให้หน่อยครับ
หน้าแก่สินะ หมึกเพื่อนมีเทสลาสักคันไหมเพื่อน
ไม่มีเลยครับ
มีเทสลาขายบ่
ผมมีแค่แลมโบคันเดียวเลยล้วนๆเลย
ขายไหมล่ะแลมโบอ่ะ
ได้สัก290 ล้านได้อยู่
โอ้โห ขายแบบนี้
กู้เงินนายกแป๊บเด้อ
ขายราคานี้ เราเปิดโฮสเลยดีกว่าไป
ยิงเปิดบาร์
เปิดโฮสปั่นตังค์ดีกว่าไป
อ่ะมิเกลลูกคุยกับพี่หมึกไป สิ่งที่เราทำไม่ถูกอ่ะคุยกับพี่เขา
ฮัลโหล
ไม่เป็นไรครับถ้าเป็นเรื่องนั้นผมว่ามันจบตั้งแต่คุณ
หนู
น้องน้อง
นามิ
ขอโทษ
น้อง
กับ
หนูอยาก
น้องน้องอยากขอโทษ
น้องน้องน้อง
ขอโทษ
น้องอยากขอโทษอันนี้น้องอยากขอโทษเองเลยน้องน้องเดินมาบอก
น้องไม่อยู่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ครับได้ครับรับความขอโทษหมดเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
หนูขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ต้อง
หนูกลัวพี่โกรธอ่ะ
เกลเลี้ยงไอติมพี่หมึกก็พอแล้วลูก
มันโกรธไหมมันโกรธอยู่แล้วครับแต่ผมแยกแยะได้ไม่ต้องห่วงครับไม่เป็นไร
เออเหมือนอารมณ์อ่ะ
พี่หมึกไม่โกรธพี่หมึกน้อยใจหนูแค่หาเด็กให้พี่หมึกสักคนก็พอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีคนคุยแล้วครับช่วงนี้
ไม่ไม่ไม่ หาเด็กพิตตี้หาเด็กพีอาร์หาเด็กเอ็มหาเด็ก
ไม่เอาก็ไม่เอาไม่เอาดีกว่า
หนูขอโทษนะ
ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคุณตำรวจทุกคนเลยไม่เป็นไรครับ เราจบก็คือจบ
นั่นแหละน้องอยากขอโทษไงน้องไม่สบายใจก็เลยพาน้องมา
ได้ครับได้ครับไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
เรายังคุยกันได้ปกตินะอันเนี้ย
ได้ครับได้ครับขอเวลาสักแป๊บนึง
คุยเล่นได้หมดเลย
ได้ครับได้ครับโอเคครับได้
โอเอนะโอเอนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคุณตำรวจขอไอ้มันพูดตรงมันก็มีส่วนที่ผมผิดด้วยผมก็ขอโทษเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเราเข้าใจในมุมมองของทุกคนละตอนนี้คือมีเลยมองว่าต่อไปเนี้ยเราน่าจะคุยกันได้แบบกว้างขนาดแบบมีอะไรก็คือเราแบบ
มีอะไรคุยกัน
ได้แล้วนามิเคลียร์กับเบต้าแล้วมีใครคนหนึ่งซีเรียสเหรอหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะซีนมีไม่ได้เลยเลยรู้สึกน่าจะเป็นลาเต้
อันเนี้ยอยู่นี่ไงไอลาเต้ไม่ดิ
ใช่ใช่
เต้
ผมอีกแล้ว
อ่ะคุยตำรวจดิ
ผมอีกแล้ว
ไม่กับลาเต้มันเคยมีช็อตที่ว่ามีอะไปไอเนี่ยแหละ story เนี่ยแหละแล้วมีเอาเขาขึ้นบนรถไปแล้วแล้วเนี้ยเขาเหมือนแบบพูดล้อหลอกมีตลอดทางเนี่ยแบบบางทีมีก็รู้สึกว่าแบบเขาอาจจะแบบไม่ชอบไงกรณีเดียวกับเบต้าเลยที่มีถามเบต้า
อ่ะอันนี้คือเรื่องของมึงแล้วลาเต้กูจะเป็นผู้ฟังเฉย
ไม่มีแค่อยากรู้ว่าลาเต้ได้เกลียดได้โกรธอะไรเราหรือเปล่าเพราะว่าบางทีรู้สึกว่ากรณีเดียวกับเบต้าเลยที่แบบพอเวลาเจอจะชอบแบบมีแบบ react ที่แบบ มันเป็นลบๆใส่อ่ะ
ใครแซะพี่กูขอให้โคตรพ่อโคตรแม่มันตกนรกตายหาตายโหงไว
โอ้ใจเย็นเมทา เมทาน้อง ขอบคุณที่บายผมใจเย็นน้อง
แต่ถ้าของพี่อะของพี่อะมีบาว ของพี่อะมีบาวบาวอะรับปากว่าจะขายกล่องเตียงไว้ที่พี่แล้วบาวก็ไปขายคนอื่นพี่ก็รอ ของพี่อะมีของบาวแค่นั้น
แต่เต้มึงก็คุยเลยคุย
ขอโทษครับขอโทษนะครับแค่
เขาคุยแล้ว
เกมเฉยๆครับ
โอเคขอโทษทีครับเมื่อกี้ผมเล่นโทรศัพท์อยู่
ตรงเลยเพื่อน
ของพี่อะมีบาวบาวอะรับปากกับพี่ว่าจะขายกล่องเตียงให้พี่แล้วบาวก็ไปขายคนอื่นพี่เสียใจเนี่ย
มันมีด้วยเหรอไอ้บาวมีกล่องเตรียมวุธเองได้ไงวะ เพื่อน
แข่งรถพี่
อ๋อแข่งรถมันได้กล่องเตรียมวุธเหรอ
โอ้ได้เขาได้หาเงินได้อาทิตย์ละเป็นล้านนะพี่หมึก ตั้งฟาร์มเลย
เคลียร์ยัง
ดีว่ะแต่กูขับรถ BF ไม่เป็นอ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณตำรวจไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับทั้งหมดทั้งมวลเลยไม่เป็นไรครับ
พี่ฟอง
ตกหลุมรัก
มีพี่
อย่างนี้
เดี๋ยวพี่เอารอยชุดนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอลอง
ไอ้ครับถ้ามันถามมันก็เข้ากระเป๋ามา 10%
จะให้โบเป็นอย่างเดียวเลยมึงช่วยด้วย
ไม่ให้ไปอ่ะจินเราคุยกันให้เคลียร์เลย
ไม่เขาบอกกูเป็นบางคือกูติดใจคำเดียวเลย
หยินไม่ไปแล้วหยินบอกไม่ไป
ไม่ให้ออก
ครับ